อ๋อพรุ่งนี้ เดี๋ยววันนี้จัดการให้ครับผม เพิ่มใช่ไหมโอเคได้ วันนี้มีปัญหาครับ delay เครื่องบิน delay ไปพรุ่งนี้หมดเลยครับ ได้เดี๋ยวนี้จะส่งให้ครับ
วันนี้วัน
สวัสดีครับ
ที่คุณโจ
25
25เหรอนึกว่า26
25 25ถ้าวันนี้26ก็แตกแล้ว
โอ้โห
จริง ๆมันต้องมาวันนี้แล้ว
แตก
พอดีติดฝน
ใช่
ติดพายุค่อนข้างหนัก ก็เลยเลื่อน
FC
FC ให้
26
26
เรียกว่าแฟนคลับในประเทศไทยเยอะ
โทรกันสายไหมวันเนี้ย
โทรสายไม่ทำไมยังไม่มาทำไมยังไม่ถึง
เอาไหม <laughs> ปกติจะมาก่อนไง
บอกเกี่ยวอะไรเนี่ยบ้านเราฝนไม่ตกใช่ไหม
รอบนี้
แต่วันนี้พูดถึง
รอบนี้เสร็จเลย
เกมนี้ก่อน
Silent Hill
วันนี้วางจำหน่ายวันนี้ใช่ไหม คุณโจ
วางจำหน่ายวันนี้
เป็นไงที่ร้านกระแส
หมดไปตั้งแต่วัน <laughs> วางจำหน่ายวันนี้
ฮะเรียกว่าส่งของหมดตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่
แล้ววันนี้ไม่เหลือให้
วันนี้ก็ไม่มีแล้วหมด
คน walk in เนี่ยไม่เหลือเลย
เกลี้ยง ไม่เหลือ หมด
หมด
เราอินถ้าไม่ได้จองเสร็จหมด
เสร็จหมด
เกมนี้เปิดให้ pre-order ไม่ค่อยมีคนจอง น้อย
แล้วทำไมอ่ะอยู่
คนจะมา walk in น่าจะรอคะแนนรีวิวก่อน
พอคะแนนออกมาดีใช่ไหม
คะแนนออกมาคะแนน9 9 ก็มาเลยทีนี้
พี่แมนคะแนนดีไหม คะแนนดี
ใช่ใช่
อ๋อดี ก็เลยคนตามมา
ก็เลยคนตาม ทีนี้เราหมดเลยยุ่งเลย
อันนี้มันคืออะไรคุณโจ
ต้องรอเติมรอบสอง อันนี้เป็นท่อแป๊บ
ท่อแป๊บเหรอ
เป็นปากกา
ไหน
เป็นปากกาคลาสสิกสวยสวยอันนี้สวยอยู่ นี่เป็นอย่างนี้
โอ้โห อ๋อ
นี่ครับ นี่ฮะ
ท่อแป๊บ
นี่ครับ หมุนตรงนี้เป็นปากกา
ไอเนี้ยเขาจะได้ยังไงอ่ะทุกคนซื้อแล้วจะได้ใช่ไหม
ไม่ได้ เขามีจำนวนจำกัดต้องสั่งแผ่น10แผ่นถึงจะได้หนึ่ง
ได้หนึ่ง
ไม่ได้ทุกคน
อ๋อไม่ใช่ได้ทุกคนต่อให้ pre-order ก่อนก็ไม่ใช่ว่าจะได้
ใช่ไม่ได้ทุกคน ใช่ไม่ได้ใช่ถูกต้อง คือมันมีค่อนข้างน้อย
เรียกว่าของ rare ถ้าพูดถึง
ส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ค่อยได้ จะได้เป็นร้านที่เราเขาสั่งเรา เขาสั่งเราจำนวนแผ่นแล้วก็แบ่งเขาไปเอาประมาณนั้น ลูกค้าจะได้น้อย
แล้วบอกได้ไหม
ได้น้อย
แผ่นเนี่ยจะมาวันไหนกันเนี่ย
น่าจะวันสองวันนี้อีกรอบหนึ่งเติมสต็อก
มีเติมนะครับราคาที่ร้านขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ตอน
มีเติมใช่ครับ 2190
2190
ใช่ครับ
แพงกว่าปกติไหมพี่แม่
ไม่แพงก็ราคานี้ปกติใช่ครับราคาปกติ
ประมาณนี้ราคาเรทช่วงนี้นะ ราคาช่วงนี้แล้ว FC เท่าไหร่อ่ะราคาเคาะยังอ่ะ
2190เท่ากันใช่
2190 เหมือนกันอ๋อนี่นะ อ๋อลงเพย์4ด้วย
เพย์สี่ด้วย
แสดงว่าคนก็มาซื้อตัวเวอร์ชันเพย์4เยอะ
มีเพย์สี่ทั้งเพย์ห้าแล้วก็สวิตหนึ่งสวิตสองมีหมด
เวหนึ่งเวสอง
ใช่
แล้วต้องให้เขามาวันไหนเนี่ยถ้าคนจะ walk in อ่ะ
ต้องพรุ่งนี้แล้ว วันนี้ไม่ทันแล้วใช่
พรุ่งนี้คือของเข้าชัวร์นะ
วันนี้ไม่ทันแล้วพรุ่งนี้น่าชัวร์
วันนี้ที่ช้า delay นี้ก็เพราะว่า
พายุ พายุเข้าใช่พายุเข้าที่ฮ่องกง
สภาพอากาศ ก็เลยสนามบิน
ไฟก็ delay หมดใช่ครับ
สนามบินก็เลยปิด
ใช่ก็เลยต้องเลื่อน
ประมาณนั้นก็ไป
flight
ก็เรียกว่าตามจริงวันนี้แฟนๆก็คงจะได้คึกคักกันตั้งแต่
ไม่งั้นก็ได้เล่นแล้ว เลิกงานมาก็ได้เล่นแล้ว
ใช่ แล้วปีนี้ไม่มีของแถมเหรอ FC
FC ไม่มีปีนี้
ผมจำได้ปีไหนอ่ะมีแถมเสื้อนี่ใช่ไหม
มีเสื้อ ปีนี้ไม่มี
ปีที่แล้วไหมแถมเสื้อ
ปีที่แล้ว
แล้วทำไมปีนี้ไม่มีเสื้อ
ปีนี้ไม่มี งงเหมือนกัน <laughs> ตัดยอดไหม <laughs> จำนวนออเดอร์น้อยหรือเปล่า
<laughs> น้อยไหมคุณโจว่า อ่ะสำหรับร้านของคุณโจเอง
น้อยน้อยน้อย
น้อยลงกว่าปีที่แล้ว
ลูกค้ารอ walk in แต่วันนี้คนโทรมาเยอะ โทรมาเยอะ FC มาอย่างพี่มากี่โมงมาตอนไหนอะไรเงี้ย
มากี่โมง โอ้
ไอ้บอกพี่ร้านพี่มาก่อนมาไวก่อน
คนเนี่ย โทรมาที่ร้านคุณเนี่ยแสดงว่าเหมือนกับเขารู้นะว่าร้านนี้จะมาเร็ว
ใช่ ใช่ทุกทีก็จะมาเร็วมาก่อน
เพราะว่าเกมมันต้องออกพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอใช่ไหม
อยู่แล้ว มาก่อนวันหนึ่ง อย่าง Silent Hill ก็ไปนะเมื่อวานแล้วก็หมด
ใช่โอ้โหเรียกว่าดีเกินคาด
ใช่ใช่ถ้าคนติดตามนี่ฮะนี่ฮะ
นะครับ ดีเกินคาดอ่ะสอบถามนิดนึง
ของ rare item
โอ้โหนี้พูดกันเกมที่ออกวันนี้กับพรุ่งนี้เรียกว่าคึกคักแน่นอนนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เฮ้ยลืมถามสวิตออกด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมสวิตช์หนึ่งสวิตช์สองถูกต้อง
ของสวิตออกด้วย ก็คงจะมีคนเล่นบนตัวสวิต2กันเยอะผมว่านะ
มีทั้งสองคอนโซลมีหมด
เฮ้ยราคามันเท่ากันไหมกับตัวสวิต
สวิตช์สองเพย์สี่เพย์ห้าราคาเท่ากัน
เท่ากัน
2,190
เท่ากันนะ
แต่เบสวิตช์หนึ่งจะถูกหน่อยอยู่1,850 ประมาณ
โอเค
ก็ฟีฟ่าก็26ก็ปีนี้ไม่มาก่อนมีปัญหาก็ตรงตามวัน26อีกเกมใหญ่อีกเกมหนึ่งก็ Ghost วันที่2 Ghost Yotei อันนี้วันที่2อันนี้ก็
เฮ้ยผมเห็น
รอให้จบฟีฟ่าก่อน
โอ้โหร้านคุณทำอะไรอยู่เนี่ย
นะ
เนี่ย
<laughs> กำลังไล่อยู่
อะไรเนี่ย
ว่ากลัวแบบว่ากลัวของไม่พอ
ต้องถ่ายเอกสารด้วยเหรอ เนี่ย
อันนี้ปริ้นไว้อันนี้จอยจอย
เป็นเอาไว้ ทำไมเนี่ยนี่ราคา
ราคามันปกติ
ราคาอั
resale อยู่แล้วใช่ของมันมีน้อย
พขึ้น จากราคาปกติเท่าไหร่28
2890ถ้าคนจองแรกๆอ่ะก็ไม่เท่าไหร่ก็3,200
2890
3,290ราคามันขยับตามที่เราหาของได้เป็นล็อตๆแพงขึ้นมานิดหน่อย
ก็เรียกว่าราคาไม่ถึงว่ากระโดดสูงนะถ้าพูดถึงนะ
ไม่ได้สูงไม่ได้สูงอย่างอื่นสูงกว่า
แล้วตอนนี้มันสามารถหาซื้อแบบ walk in ได้ไหม ต้อง pre-order เท่านั้นละ
ไม่น่าได้แล้วต้อง pre-order เท่านั้นใช่ใช่ครับผมตอนนี้ไม่ได้แล้วหน้าช็อปไม่ได้แล้วราคาก็จะเปลี่ยน
เท่านั้นใช่ไหม นี่แสดงว่าคนเข้ามาจะเอาจอยกันเยอะดิ
จอยเยอะเคส
จอยเยอะ
แล้วก็เคส Pro
เคสโป
ใช่ เคส Pro ตอนนี้เคส Pro ค่อนข้างหายาก มีจำนวนค่อนข้างน้อย คนจะไปส่วนใหญ่จะไปเอาจอยกันหมด
อ๋อไปเล่นจอย
และลืมไปว่ามันจะมีเคสด้วยใช่
มันมีเคสด้วย ซึ่งมันก็สวยไม่แพ้กัน
เคสก็จะมี Slim กับ Pro
อืม
ส่วน Pro เนี่ยมันยังไม่มีอะไรที่เป็น cover ที่เป็นสีพิเศษยกเว้น30 ปี
ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เลย
30 ปีแล้วก็มีตัวนี้เลย
เรียกว่าตัวนี้เป็นลายตัวที่สองนะ
ตัวที่สองใช่ ใช่เป็นตัวที่สองแต่เป็นตัวแรกที่ทำเป็นcover
อืม
ออกมาขายแยกต่างหาก
อ่า
เป็นตัวแรกใช่ครับ
เรียกว่าเป็นตัวแรกแล้วกันเพราะไอ้ตัวนั้นมันเป็นชุด
เป็นตัวแรก
limited ไปนะ
ใช่ใช่อันนี้เป็นตัวแรกราคาก็ขยับ
ถามหน่อย จะดอยไหม จะดอยไหมไม่ดอยเหรอนี่ผมเห็นข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยดอยแล้วนะเนี่ย
ไม่ดอยไม่ดอย โกดไม่ดอย
ใช่ไหมเนี่ยข้างหลังเนี่ยดอยไหมเนี่ย
ดอยไหมหรอไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆโหเนี่ย
ไปเรื่อยๆดีกว่าแต่ช้าแต่ช้า
ผมบอกเลยคนสมน้ำหน้าเลยนะเนี่ย
เก่งผิดชีวิตก็เปลี่ยนเรื่องปกติ อันนี้ก็ปกติปกติ
เออ เป็นเรื่องปกตินะ
อันนี้ก็หมดไปครึ่งนะ
เดี๋ยวบางคนไม่รู้ว่าทำไมดอยเพราะอะไรคุณโจ ผมก็เพิ่งมารู้ข่าว ผมมัวเล่นเกมอยู่เลยไม่ค่อยได้ตามเพราะอะไรมัน
จอย 30ปีไม่เหมือนล็อตแรกล็อตแรกคือมันเป็นสิ่งแปลกใหม่
อ่า
คนหามีจำนวนน้อยจำกัดอะไรอย่างนี้
อ่า
พอรอบสองคนรอบแรกก็มีค่อนข้างเยอะ พอรอบสองก็ดูธรรมดา
คนมีกันแล้ว อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ว่ามันมีจอยอื่นๆออกมาอีก
มีตัวเลือกอื่น
ใช่มี Ghost มี
อืม
Astro Bot ที่ออกมาอีกที่เป็น
อ่า
limited แล้วได้ข่าวว่าจะมี
อืม
God of War อีกอันหนึ่ง
อ่า
อันนี้แหละมันก็เลยแบบอันนี้คนส่วนใหญ่รอบแรกก็ได้ไปค่อนข้างเยอะ
ได้ไปเยอะแล้ว
ได้ไปเยอะแล้วก็ดูว่าไม่แปลกใหม่
แล้วคราวนี้ มาย้ำต่อก็คือมันผลิตเพิ่มใช่ไหมคราวนี้
ใช่แต่ก็คือมีเท่านี้
มีเท่านี้
มีเท่านี้
อ่า
ก็เหมือนเดิมมีเท่านี้คือจำนวน
อ่า อืมอืมอืม
ก็เรื่องธรรมดา
ก็เรียกว่ารอบสอง จะยังมีเข้ามาเติมอีก
ตุนผิดชีวิตก็เปลี่ยนอย่างนี้
อีก <laughs> ตัวนี้
ชีวิตก็เปลี่ยนเรื่องธรรมดา
มีอย่างอื่นอีกไหมที่ดอยตอนนี้คุณโยว่า จะได้ให้เพื่อนๆเขารู้หน่อยว่าอ๋อชีวิตของ
ก็มีเหมือนกัน
ร้านค้าเนี่ยเออ
มันเรื่องธรรมดามีก็จะมีอีกบูฉางที่ดอยอันนั้นเนี่ย
เป็นเรื่องปกติ บูฉางตัวไหนอ่ะ บูฉางคือแผ่นเกมใช่ไหม
นี่ไง แผ่นเกม
โอ้โห
ที่ดอย
โอ้โห
นี่ก็ยังมีอีก
แสดงว่านี้ออเดอร์เยอะเลย
20-30 แผ่นคือจริงๆแล้วเราทำออเดอร์ไว้ตาม pre-order มันใกล้เคียงอยู่แล้วมีเหลือติดหน้าร้านนิดหน่อย
อืม อืมอืม
จังหวะที่ว่าร้านที่เราส่งมัน delay แค่ไปวันเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยพอ
จบเลย
delay วันหนึ่งปั๊บ เราก็ต้องไปหาของอีกที่หนึ่ง
อ่า
เพื่อมาให้ลูกค้า ให้ไวไอ้นี่ที่เราสั่งไว้แล้วมันก็มาเติม
อ่า เอา ไอเนี้ยเขาผมนึกว่านี่แปะโป้งกันก่อนเวลาซื้ออะ
มันก็เลย ก็คือ pre-order คือ pre-order คือต้องเอาไง
ไม่คือร้านเนี่ยผมนึกว่าเขาแปะโป้งกับ คนขายก่อนไม่เหรอคือต้องจ่ายเงินสด
ไม่ ผมก็ pre-order เขาต้องเขาเหมือนว่า
อ่า
สั่งไปแล้วคุณก็ต้องเอา
อ่า
ยกไม่ได้
ยกไม่ได้
ยกไม่ได้ใช่
อ่าอ่าโอ
อะไรประมาณนั้น แต่ถ้าคุ้ณยกรอบหน้าคุณก็ไม่ได้
อ่าอ่า
อะไรประมาณนี้ก็ต้องยอมจำนน
อืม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 โอ้โห
มันเป็นเรื่องธรรมดา เห็นไหม อย่างสมมุติว่า Silent Hill เงี้ยใครจะไปรู้ว่ากระแสมันจะแรงปุ้งปั้งหมด
หมด
ออเดอร์มาก็ไม่ได้สั่งมาเยอะนะ
อืม
30-40 แผ่นก็แป๊บเดียว
เรียกว่ากระแสดีกว่า Metal Gear ไหม
ผมว่าดีกว่า
ดีกว่านะ
ดีกว่าใช่ดีกว่า มันก็เลยแบบ ชีวิตเปลี่ยน คิดผิดชีวิตเปลี่ยน
อัปเดตกันนิดนึงแล้วกันวันนี้วันที่25แล้ว
25แล้วครับ
รับมือสองเท่าไหร่ตอนนี้
อะไรเอ่ย
เครื่องเพ
Play 5มือ2ตัวอ้วนครบชุดประมาณ 9,000
ตัวอ้วนยัง 9,000 นะ
9,000 ครบชุดนะรุ่นดิสนะ CD นะครับแต่ถ้าเป็นดิจิตอลประมาณ 75 แต่ถ้าของไม่ครบ
7,500
อุปกรณ์อย่างจอยดิฟก็หักตามอาการ ครับผม
แต่ถ้าเป็นตัวรุ่น slim
slim ก็ประมาณ 11 ถึง 12
11 1ถึง 2
อยู่ ที่สภาพ
อยู่ที่สภาพด้วย
รุ่น CD แต่ถ้าเป็นดิจิตอลประมาณ 9,000 ถึง 9,500 ถ้าเป็น slim
แต่ถ้าคนที่จะมาซื้อมือสองที่ร้านตอนนี้ตัวเครื่องก็ยังมี
ยังมี
อยู่นะเรียกว่ากำเงินมา10,000ได้ไหม
อยู่ใช่ มา แล้วก็ไปมาแล้วก็ไปมีมาตลอด
นะ กำเงินมา10,000ได้เครื่อง Play 5ไหมได้อยู่นะ
ได้ ได้อยู่
ก็รับประกันร้าน
รับประกันร้าน 3 เดือน
นะ 3 เดือนนะ
พวกมือสองรับประกัน3 เดือนมาได้
โอเคใครแวะเวียนมาเสาร์อาทิตย์นี้
ได้เอามา
นะ ก็แวะมาจับจ่ายใช้สอยกันดูได้
เคสใหม่สักหน่อยไหมเคสโปร
เคสไหน
นี่ไงเคสโปรโกดนี่ไง
อ๋อ คือราคานี้เหรอ
อันนี้ราคาล็อตที่สอง
ล็อตที่2แสดงว่ามันมีล็อตที่แพงกว่านี้
มันมีล็อตที่แพงอย่างนี้คือล็อตล่าสุด
ล็อตล่าสุด
ก็คือเป็น37 3790ใช่
3790นะ ก็เรียกว่าใครที่หาเคสไม่ได้
ถ้ารอบแรกก็269แต่ตัวนี้น่าจะเต็มแล้วโปรเต็มแล้ว
อ๋อ โตเต็ม
โปรเต็มเหลือแต่ slim ยังมีอยู่
แต่ตัวสลิม มีอยู่
ยังมีอยู่
ก็เรียกว่าใครอยากจะเปลี่ยน
อยากเปลี่ยนมา
ให้เข้ากับธีมตัวเกม
ใช่ก็มาได้
ก็มาจัด
จัดแต่โปรไม่มีแล้วนะ
ถ้าหาซื้อไม่ได้แล้วนะแต่ถ้าหาซื้อไม่ได้ก็แวะมาดูแล้วกันนะวันที่เกมออกเลยใช่ไหมทุกอย่างออก
แต่โปร ได้ นี่โปรแล้ว วันที่เกมออกครับใช่วันที่สอง
วันที่2โอเคยังไง
เกมมาติดกันเลย
ขอบคุณคุณโจมากวันนี้ครับผมครับสวัสดีครับ
ได้ขอบคุณครับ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 
โอเค